สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ลุงป้าเอาอาสู้ขู่ส่วนครับขอบพ่อครับผมทวีคนเดิมครับพี่น้อง ในงวดประจำวันที่ หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเด้อพี่น้องเด้อ เอามื้อนี้ถือโอกาสพี่น้องลงตัวเลขแนวทางของอาจารย์หนุ่มเมือง หนุ่มเมืองยศพี่น้องนะครับอาจารย์หนุ่มเมืองยศ ทางยโสธรเด้อพี่น้องเด้อทางบังไฟไงบังไฟโกสำหรับคลิปแรกลงของเพิ่นไปนั่นก็คือเป็นเลขวิ่งนะครับงวดที่ผ่านมา เพิ่นให้วิ่งหนึ่งและสี่พี่น้องเลขเด่นเลขวิ่งของเพิ่นเขา เขาหนึ่งสี่พี่น้องกอดข้อกันมาตรงๆคือหนึ่งสี่พี่น้องนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมาอาจารย์หนุ่มเมืองยศให้วิ่งหนึ่งและสี่พี่น้องแตกที่หนึ่งสี่ตรงๆนะครับคลิปนี้เป็นคลิป อ่า จับคู่นะครับจับคู่ให้พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องได้พี่น้องเด้อ นะครับสำหรับเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ลงคลิปเพิ่นไปนะก็คือเลขวิ่งเพิ่นพี่น้อง นะครับวิ่งแปดกับวิ่งห้าพี่น้องสำหรับงวดเมื่อวานที่ลงไปพี่น้องเนาะ อ่าคลิปนี้เป็นเลขจับคู่จับชุด นะครับฟันตัวใดให้พี่น้องมาเบิ่งมาชมน้ำกันสำหรับเลขของอาจารย์หนุ่มเมืองยศทางยโสธรทางบังไฟใหญ่บังไฟกูเด้อพี่น้องเด้อ อาแบดถือโอกาสถ่ายทำ คลิปของอาจารย์หนุ่มเมืองยศอยู่ทางบริเวณวัดหลวงหลวงปู่อยู่ทางอ่า อ่าตลาดหนองแกพี่น้องตลาดหนองแกอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นนะครับอยู่ทางบ้านแอดเอ็นพี่น้องนะครับ พี่น้องเข้ามาแล้วฝากพี่น้องกดติดตามฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้นำไปเด้อพี่น้องนะครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ ก็เป็นกำลังแรงใจให้กับลูกกับหลานทางอำเภอชุมแพพี่น้องนะครับ เพื่อจะได้เห็นคลิปใหม่ๆฝากพี่ตอนน้อง สู่ขู่สุขคนได้เบิ่งได้ชมน้ำกันเรื่อยๆพี่น้องนะครับหลังจากจบคลิป นี่แล้วก็จะเดินทางเข้าที่จังหวัดขอนแก่นมหาสารคามพี่น้องติดตามน้ำพ่อสารคาม หรือว่าอาจารย์แดงอาจารย์โกยพ่อบันเทิงนะครับหลังจากนั้นก็จะเดินทางเข้าทางอำเภอบ้านไผ่เมืองพ้นพี่น้อง นะครับฝากพี่น้องสุขุทุกคนติดตามไว้เนาะพี่น้องเนาะ เอาเบาๆหลายใหญ่ห้างพี่น้องนี่คือหลักฐานเก่าเด้อพี่น้อง หลักฐานเก่างวดที่ผ่านมางวดประจำวันที่สิบหกที่ผ่านมาพี่น้อง อาจารย์หนุ่มเมืองยศพี่น้องงวดล่าสุดงวดก่อนๆพุ่น เปิ้นให้แตกที่ห้าหนึ่งตรงๆพี่น้องนะครับสำหรับงวดล่าสุดบางหนึ่งนั่นสองสามมือที่ผ่านมาพี่น้อง เปิ้นให้หนึ่งกับสี่พี่น้องหนึ่งกับสี่สำหรับเลขวิ่งกอดคอกันมาออกที่หนึ่งสี่ตรงๆเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือหลักฐานเก่าพี่น้อง โอ้ย แอดก็เปลี่ยนวัดพี่น้องเอ้ยไข่พระท่านเศร้าอยู่พี่น้อง ป้าจิบเดินทางไปหาอาจารย์แดงไปหาอาจารย์กวยพี่น้องแต่ว่าไข่ นะครับต้องจำใจไปแล้วพี่น้องนะครับไข่ก็ที่นุ่งเสียนานาเอา นะครับตอนนี้ยังบ่ท่านฮอด หนองเรืออยู่พี่น้องอยู่ตลาดหนองแกอยู่ นะครับก็สิมืดพอดีหนาวพอดีแหละพี่น้อง นะครับเนาะ อ่ะพี่น้องไข่มาหามืดแล้วพี่น้องนะครับดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีเด้อพี่น้อง รักษาสุขภาพตัวเองให้ดี นะครับบ่พออาบน้ำก็จะอาบพี่น้องเส้นไว้ก็ได้ดอกน้ำนะครับ เส้นไว้เบิดหนาวแล้วค่อยอาบก็ได้พี่น้องมาหังประหยัดน้ำหังบ่ได้เสียค่าน้ำเด้อพี่น้องเด้อ นะครับเอาผู้ใดบ่อยากอาบน้ำก็บ่ต้องอาบละพี่น้องนะครับเนาะ หาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังจะไปเสียแอป ทวีคนเดิมเด้อพี่น้องนะครับอาบแน่มันสินอนน้ำกันบ่ได้เดี๋ยวก็เมียก็ด่าให้ นะครับ อันนี้คือหลักฐานเก่าของอาจารย์หนุ่มเมืองยศงวดที่ก่อนๆเพิ่นแตกที่ห้าหนึ่งตรงๆนะครับงวดต่อมาล่าสุดบางหนึ่งหันเพิ่นให้หนึ่งกับสี่กอดข้อกันมาหนึ่งสี่เต็มๆพี่น้องนะครับสำหรับงวดนี้เพิ่นที่ให้ตัวใดพร้อมกับจับคู่จับชุดนะครับมาตัวใดพี่น้องมาเบิ่งมาชมน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ เอางวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อย หกสิบหกพี่น้องนะครับนี่คือเลขของอาจารย์หนุ่มเมืองยศทางยโสธร นะครับเพิ่นกับมีชื่อเสียงดัง ในช่องใหญ่ๆ YouTube ใหญ่ๆมาหลายต่อหลายช่องพี่น้องนะครับผมไปเป็นช่อง น้อยๆขอขอหอยขอแขนน้ำเพิ่นนะครับเอาอาจารย์หนุ่มเมืองยศเพิ่นก็ให้ความเมตตาความเหลือตนเพิ่นก็ให้ความอนุเคราะห์พร้อมกับส่งตัวเลขมาให้ทุกงวดทุกงวดก็ขอบุญขอบพระคุณ นะครับอาจารย์หนุ่มเมืองยศเป็นอย่างสูงนะครับเนาะ เอาหนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่คือเลขจับคู่ของอาจารย์หนุ่มเมืองยศเด้อพี่น้องเด้อนะครับงวดนี้ เพิ่นให้แปดกับห้านะครับตัววิ่งของเพิ่นพี่น้องที่กอดข้อกันมาบ่ห้าแปดพี่น้องรอเบิ่งรอชมน้ำกันสำหรับงวดที่ผ่านมาเพิ่นให้หนึ่งกับสี่กอดข้อกันมาหนึ่งสี่พี่น้องนะครับสำหรับงวดถัดไปเพิ่นให้แตกที่ห้าหนึ่งตรงๆพี่น้องนะครับสำหรับงวดนี้ สามตัวตรงมีเก้าศูนย์ห้าได้พี่น้องเด้อ เก้าศูนย์ห้า เก้าห้าห้า เก้าสองห้าพี่น้องนะครับสำหรับสามตัวตรงนั่นมีอยู่สามชุดสามหางพี่น้อง นะครับสามชุดสามหาง สำหรับสองตัวมีศูนย์ห้า สองห้าหนึ่งห้าและห้าห้าได้พี่น้อง นะครับอาจารย์เพิ่นวงกลมให้ที่ศูนย์ห้าและ ห้าห้าได้พี่น้องตัวเน้นของเพิ่น นะครับพี่น้องมักค่อยไปจับไปจองซื้อสลากกินแบ่ง รัฐบาลกันได้พี่น้องเด้อนะครับนี่คือแนวทาง ของอาจารย์หนุ่มเมืองยศทางยโสธรทางบังไฟใหญ่บังไฟกู้พี่น้องเลขจับชุดจับคู่ในงวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมพี่น้องนะครับ เอาขอบพระคุณหลายๆพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมเด้อนะครับ ขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจลุงป้าสู้ขู่ทุกคน นะครับที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแค่ของพี่ของน้องนะครับที่เขามากดไลค์กดแค่ให้ลูกให้หลานชาวอำเภอชุมแพนะครับลูกหลานของพี่ของน้องไม่เป็นผู้อื่นผู้ไกลพี่น้องขอขอหอยขอแขนน้ำปลาน้ำลุงน้ำพี่น้ำน้องสู้ขู่สู้คนพี่น้องซอยผักซอยดันให้น้ำในเด้อช่องน้อยๆฝากพี่ฝากน้องสู้ขู่ทุกคนพี่น้องนะครับหักกันแพงกัน อย่าจะทิมติปาลูกหลานไว้ข้างทางผู้เดียวพี่น้องนะครับ ฝากพี่ฝากน้องฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทางเมืองนอกเมืองหน้าทางเกาหลีใต้ทางฮ่องกงทางญี่ปุ่นทางสวีเดนทางอังกฤษและทางไต้หวันสู้ขู่สู้คนทุกท่านนะครับซอยผักซอยดันซอยเบิงซอยแย่งให้นำแน่นะครับขอบพระคุณหลายๆพี่น้องให้ความหักความเมตตาความสงสารโดยดีมาตลอดเด้อพี่น้องเด้อ เอาท้ายคลิปแล้วพี่น้องผมทวีคนเดิมที่ขอยุติคลิปของอาจารย์หนุ่มเมืองยศทางยโสธร นะครับงวดก่อนๆเพิ่นแตกที่ห้าหนึ่งนะครับงวดล่าสุดแตกที่หนึ่งสี่งวดนี้สิแตกตัวใดพี่น้องมาเบิงมาชมน้ำกันนะครับใน อ่างวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับในอ่า คลิปนี้หรือว่า อ่าโค้งสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะก่อนจะยุติคลิปของอาจารย์หนุ่มเมืองยศนะครับบอกให้สู้ให้น้องได้ฟังได้ชมน้ำกันอีกรอบหนึ่งบางท่านก็มาที่หลังบางท่านก็มาบ่ท่านบางคนก็เลี่ยนหน้าเลี่ยนหลังอยากเห็นตัวเลขนะครับเลี่ยนหาบ่ท่านเห็นก็จะเห็นอยู่ท้ายคลิปพอดีเอาให้ถูกอกถูกใจอีพ่ออีแม่สู้ขู่ทุกคนแหละพี่น้องบางคนก็ว่าทวีคนเดิมจะว่าโดนหลายโลก บ่เว้าโดนก็บ่ได้อีแม่เอ้ยอีพ่อเอ้ยบ่ครบเวลาแปดนาทีเก้านาที ลูกหลานก็ลงคลิปบ่ได้บ่สามารถที่จะหยุดคลิปได้ นะครับกำหนดกฎเกณฑ์ขั้นต่ำคือแปดนาทีละอีแม่นะครับ เอานี่คืออาจารย์หนุ่มเมืองยศพี่น้องเพิ่นให้วิ่งแปดกับห้าเด้องวดนี้พี่น้องนะครับฟันสามตัวตรงๆก็คือมีอยู่สามชุดสามหางเก้าศูนย์ห้า เก้าห้าห้า เก้าสองห้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับสองตัวที่เพิ่นวงกลมเน้นๆก็คือศูนย์ห้าและห้าห้าพี่น้อง มักคอยจัดขัดคอยพานพี่น้องทางช่องเขาสนับสนุนให้พี่น้อง ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเพียงเท่านั้น บ่สนับสนุนให้พี่น้องไปเล่นการพนันแต่อย่างใดได้อพี่น้องเด้อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมพี่น้องนะครับมักก็คอยจัดผมเป็นสื่อกลาง เป็นสะพานบุญให้กับพี่กับน้องเพียงเท่านั้นนะครับบ่สามารถที่จะรับรู้ได้คือกันว่าเลขเพื่อนที่ออกตัวใดเนาะพี่น้องเนาะเอาพิจารณาเอาเงินในกระเป๋าของพี่ของน้องบ่มีผู้ใดที่จะจกได้เอาไปซื้อได้นอกจากพี่น้องจะเบิ้งจะมักจะชอบถูกอกถูกใจค่อยไปซื้อค่อยไปหากันเด้อนะครับ อาขอให้พี่น้องอยู่ดีไม่แห้งพี่น้องนะครับความสุขจงมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟัง เอฟ ซี ของทวีคนเดิมสู้ขู่ทุกคนพี่น้องคิดเงินก็ขอให้ได้เงิน คิดทองก็ขอให้ได้ทองเด้ออีพ่ออีแม่สู่ขู่ทุกคนนะครับให้ลำลำรวยๆเฮงๆปังๆในงวดประจำวันที่ หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่นะครับกระเป๋าตุงๆกินยาบกจกกระยายลงพี่น้องหักกันแพงกันยาติจิมจิปาลูกหลานหน่อยทางอำเภอชุมแพช่องน้อยๆช่องทวีคนเดิมฝากพี่ฝากน้องสู้ขู่ทุกคนซอยเป็นแรงเชียร์แรงผลักดันให้ลูกให้ดาให้ลูกให้หลานน้ำเนื้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับที่นี่ขอลาพระจากพี่จากน้อง ในคลิปของอาจารย์หนุ่มเมืองยศไปเพียงแค่นี้บอกกล่าวคำว่าอยู่ดีไม่ให้อีกรอบหนึ่งพี่น้องสวัสดีครับ